พาไปตัดขากางเกงยีนค่ะ ตัดปลายขาเท่าที่เราต้องการโดยที่ไม่ต้องเผื่อเย็บเลยนะคะ ส่วนปลายขาที่เราตัดออกไปแล้วนะคะ เราตัดส่วนที่ไม่ต้องการใช้ออกไปแล้วเหลือไว้เผื่อเย็บประมาณ1เซนนะคะ ไปดูกันต่อเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาขากางเกงที่เราตัดไว้เมื่อกี้นี้นะคะ เอามาต่อกับ ตัวขากางเกง โดยที่เราดูว่าตะเข็บต้องตรงกันนะคะ ตะเข็บนี้ อันนี้คือตัวชาย อันนี้คือตัวกางเกง ตะเข็บต้องหันไปทางเดียวกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเย็บ โดยที่เวลาเราเย็บให้เราเผื่อเหลือไว้ตรงนี้ประมาณ2มิล อย่าเย็บติดตรงนี้นะคะ เย็บเหลือ2มิลประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเย็บก่อน หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เย็บเสร็จแล้วแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็จะมาเลาะ ฝั่งนี้ออก เนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้ที่เราเย็บเมื่อกี้นี้ แล้วเราก็มาเลาะฝั่งนี้ออกนะคะ เสร็จแล้ว นี่ แล้วเราก็นำมาเย็บ วิธีเย็บก็เราก็จะเย็บแบบนี้นะคะ เนี่ยเอาตะเข็บที่เราต่อกันเมื่อกี้เนี่ยเอาเข้าไปซ่อนใต้นี้ เสร็จแล้วเราก็ พับ แล้วเราก็เย็บตามรอยเดิม เห็นไหม มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการตัดต่อขากางเกงยีน สไตล์ย่าดาวนะ คนอื่นทำยังไง เม้นมาบอกกันได้นะคะ